ไอ้สมพรสมปองเนี่ยยังไงเนี่ยฮะเก็บให้หมดเลย เอาวันนี้คิวใคร present หน้าห้องเนี่ย อ่ะกิดกิดออกมาเลย present หน้าห้องเราอ่ะ
ครับ สวัสดีครับผมนายกิตบุญยลังครับอยู่ชั้นม ห้าทับเก้า จะมานำเสนอเรื่องทวีปเอเชียกลางครับ ฝันไปเหรอวะเนี่ยไอเรานึกว่าเรื่องจริง ในฝันหน้าอย่างแก่เลย จะพ่อแม่ให้มาแค่นี้จะทำยังไงดีวะ ทำให้เย็น เฮ้ยไม่เย็นพอ เด้อ ยังไม่ตาย สาหร่าย อร่อยดีว่ะ
โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ไตรลาจิน่าโกงอายุผิวหน้าให้คุณดูอ่อนกว่าวัย
ไตลาจีน่า
โทรเลย
โอ้โห เด้ง หน้าผู้ชายอย่างผมยังเด้งขนาดนี้ถ้าเป็นหน้าผู้หญิงจะเด้งขนาดไหนเอ้าทดสอบ โอ้ยเด้ง โอ้โหเด้ง โอ้โห ก็ยังเด้ง เด้งเห็นไหมครับถ้าใครหน้ายับหน้ายุ่ยหน้าแย่เอานี่ไปใช้เลยหนึ่งเซตไตลาจีน่าเซตเดียวอยู่ถ้าสนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด shop หรือ ดับเบิลยู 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 หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ดอท คอม นะครับผม อยากให้ผมทดสอบหน้าเด้งกับอะไรคอมเมนต์บอกที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมถ้าชอบใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เอามาทดสอบอีก เฮ้ยอันนี้ไม่น่าจะเด้งน่าจะเรียบ
อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจแน่นอน ชวนติดตามด้วย